อันนี้เคยตัดมาก่อนแล้วด้วย
ใช่ค่ะอยากได้เข้าไปข้างในดู ไม่ได้ธรรมชาติก็ดูดีกว่าอันนี้หน่อยอันนี้เนี่ยเหมือนเวลายิ้มแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยอะจมูกใช่
ไหนลองยิ้มให้พี่หน่อย รูจมูกไม่เท่ากันด้วยนะ คือรูจมูกหนูอะมันจะแก้ได้ไม่มากแล้ว เพราะว่าเขาตัดมาเป็นแบบนี้ไปแล้ว คือพี่จะพยายามพับข้างนี้เข้ามาอีกนิดนึง ให้รูจมูกมันเท่ากัน หลักการแก้คือจะแก้หน้าตรงให้เท่ากัน สองด้านข้างต้องดีก่อน แล้วสามรูจมูกต้องเท่ากัน โอไหม แล้วลองดูรูจมูกโอไหมดูดีขึ้นไหมลองดูดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
โอเคเลยใช่
ถ้าดูรูจมูกข้างหลัง ดูรูจมูก อันนี้ดูในกระจกนะครับลูก นะ เงยหน้าขึ้น
ต่างมาก
ประมาณนี้นะ
สวยจ้ะ
สวยเลยเนาะ
อืม
โอ้เนาะ
ชอบมากเลย ครั้งแรกก็กังวลว่าข้างขวาเนี่ยจะสวยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ว่า โอเคเลยค่ะ เหมือนที่คิดไว้เลย
เหมือนที่คิดไว้เลย
ใช่ใช่ใช่